ขาวๆสวยๆ ประหยัดน้ำมันต้องคันนี้เลย โตโยต้า วีออส หนึ่งจุดห้า High ปี สองพันสิบเก้า ตัวนี้ราคา สามแสน แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคุณลูกค้า ผ่อนสบายๆเริ่มต้นเพียง หกพันแปดร้อย นะ ท่านใดที่รายได้นะ เอาอย่างนี้ รายได้ หมื่นสามพัน ขึ้น เอาคันนี้ไปเลยนะครับคุณลูกค้าอายุงาน หนึ่ง ปีนะ ตัวนี้นะครับ ไมล์น้อยแสนต้นๆนะคุณลูกค้า ท่านใดต้องการรถมือสองเกรดเอผมแนะนำคันนี้เลยนะคุณลูกค้าติดต่อผมน็อตบริษัทเพชรยนต์นะครับ ผมทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่างแล้วนะครับ ผมมี ไอ ดี ไลน์ อ่า ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า เก้า ห้า นะครับ แอด ไอ ดี ไลน์มาก็ได้นะครับคุณลูกค้าเพชรยนต์มินบุรีนะครับ มาลองรถก่อนก็ได้คันนี้นะครับคุณลูกค้าน่าสนมากเลย ราคาถูกนะคุณลูกค้าเนาะผมแนะนำเลยอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ผมหน่อยกันกับตัวนี้เลย นี่นะครับมาดูตัว วีออส ตัวนี้สวยนะ ตัว High ด้วยตัวนี้นะครับค่อนข้างสวยสีขาวเลยดู ไม่มีรอยขูดรอยเฉี่ยวรอยชนนะครับคุณลูกค้านี่ผมให้ดูเลยเป็นไงครับ ไม่มีรอยรัดยิ้มไม่มีรอยชนเลยนะครับคันนี้เลยไมล์น้อยแล้วแสนต้นๆคุณลูกค้า ท่านใดที่เข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมนะ มากดไลค์กดแชร์ผมหน่อยละกันในช่องของผมนะ ผมมี YouTube สามช่องนะ มีน็อต รถมือสองน็อตเจ๋งมือสองแล้วก็น็อตวีออสมือสองนะคุณลูกค้าเข้ามาชมแล้วกดไลค์กดแชร์กด subscribe กด subscribe ผมหน่อยละกันเป็นกำลังใจให้ผมนะครับอ่ะมาดูตัวรถนะ เป็นไงครับตัวรถสีขาวนะครับ ตัวโลโก้นะเป็นโครเมียมสีดำนะ ด้านล่างเป็นสีดำนะครับ ดูหลอดไฟ หลอดไฟนะเป็นหลอดไฟโปรอ่าตัวนี้หลอดไฟโปรเจคเตอร์นะครับ มีไฟ daytime ด้วยครับ ด้านล่างนะครับ เป็นไฟตัดหมอกนะ ใส่ค่อนข้างสวยนะครับนี่ครับ แต่งออกมาค่อนข้างสวยนะตัวนี้นะคุณลูกค้าอ่าดูล้อโอ้โหล้ออัลลอย two-tone ด้วยตัวนี้สวยมากเลยคุณลูกค้านี่ ล้อลอย two-tone นะครับ ตัวนี้นะยางกู๊ดเยียร์อีกนะฮะคุณลูกค้าเดี๋ยวผมให้ดูเลยใกล้ๆเลยดอกยางยังค่อนข้างสวยนะ ดอกยางสภาพดีนะคุณลูกค้าออกไปนะคุณลูกค้าขับไปได้เลยนะครับ ตัวนี้ปียางนะครับ ปียางไม่เก่านะขอบสิบห้านะคุณลูกค้าตัวนี้เดี๋ยวผมให้ดูนะ ให้ดูใกล้ๆเลยเป็นไงครับสวยไหมสภาพยังดีอยู่นะครับ ตัวนี้ โดยรวมค่อนข้างโอเคมากเลยคุณลูกค้าตัวนี้นะครับ อันนี้ปียางปียี่สิบสามครับคุณลูกค้ามองเห็นไหมนี่ครับ ปียางปียี่สิบสามนะคุณลูกค้าออกไปปุ๊บไม่ต้องไปเปลี่ยนยางไม่ต้องอะไรเลยนะครับ ออกไปปุ๊บขับได้เลยนะนะครับอ่าตัวนี้เป็นระบบดิสเบรกนะครับล้อหน้าดิสเบรกนะครับ มีระบบป้องกันการล็อกล้อด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ ช่วงล่างแข็งแรงนะครับขึ้นชื่ออยู่แล้วครับโตโยต้านะครับรถทนนะครับ นี่กระจกหน้านะ กระจกหน้ามีโลโก้โตโยต้าครับกระจกเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่ากระจกนะครับเราติดฟิล์มรอบคันนะ ชุดแต่งนะมีคิ้วให้ด้วยนะครับ ไปกับตัวรถอีกต่างหากนี่นะครับ คิ้วสวยนะ กระจกอ่าคราวนี้กระจกมองข้างครับ ตัวนี้เป็นกระจกมองข้างไฟฟ้านะครับ มีไฟเลี้ยวนะ ตัดด้วยไฟเลี้ยวค่อนข้างสวยนะตัดไฟเลี้ยวตรงกระจกเนี่ยช่วยลดการเกิดอุบัติเหตุได้ดีนะตัวนี้ดีไซน์มาสวยนะ ตัวที่เปิดตัวเป็นโครเมียมนะครับ ที่เปิดตัวเป็นโครเมียมนะครับทั้งหน้าหลังเลย เส้นตัดยังคมๆไม่มีรอยขูดรอยเฉี่ยวรอยชนเลยนะ เอาให้ดูเลยเป็นไงครับ ไม่มีรอยลักยิ้มไม่มีรอยบุบรอยทุบนะ รถของเรานะครับ เรามีผู้เชี่ยวชาญนะครับในการดูแลเลือกรถนะ สังเกตรถง่ายๆอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูเลยว่ารถนะ ถูกเคยชนด้านข้างไหมนี่ดูน็อตนะครับ น็อตนะครับน็อตเดิมๆไม่มีร่องรอยการขันอย่างนี้แสดงว่ารถไม่เคยถูกชนแน่นอนนะครับ นี่เลขไมล์เลขไมล์เดิมๆนะคุณลูกค้าเลขไมล์เดิมๆดูประตู ดูนะครับ ประตู เป็นไงครับ ตัวประตูนะเดิมๆจากโรงงานลูกเล่นนะ มีอะไรมาให้มีลำโพงมาให้นะ ที่ช่องใส่แก้วครับที่วางแขนนะ ตัวนี้เป็นเงานะครับ ตัวนี้เป็นดำดำเงานะครับ ค่อนข้างสวยตัดด้วยตัวนี้นะไฟเบอร์นะครับ ไฟเบอร์ออกสีแดงนะครับทางนี้แล้วค่อนข้างสวยนะคุณลูกค้าตัดกับสีดำออกมา สวยเหมือนกันใช้ได้นะคุณลูกค้าอ่ะเดี๋ยวผมพาชมเม็ดอาร์ตรถนะครับ ไม่เคยถูกชนด้านข้างดูง่ายๆนี่เดี๋ยวผมแกะให้ดูเลยนี่ครับเม็ดอาร์ตเรียงสวยนะ ถ้าเม็ดอาร์ตเรียงสวยนี่ก็คือกล้าพูดได้เลยว่ารถไม่เคยถูกชนด้านข้างคุณลูกค้ามองเห็นไหมเนาะเห็นอยู่นะครับ มันจะจางๆเป็นเม็ดนะครับนี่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 นะครับเม็ดอาร์ตนะครับเรียงสวยนี่แสดงรถไม่เคยถูกชนด้านข้างแน่นอนนะครับนะครับผมไล่ดูเลย นี่ผมไล่ดูเลยอ๋อค่อนข้างสวยนะส่วนตัวผมยังค่อนข้างชอบเลยนะโอเคนะเบาะนี่มาดูเบาะครับ เป็นไงครับ เบาะนะครับ เย็บตะเข็บแดงนะเบาะเย็บตะเข็บแดงนะครับ ตัดด้วยสีแดงเป็นเบาะหนังนะคุณลูกค้าทำความสะอาดง่ายนะนี่ดูออกแบบดีไซน์ออกแบบค่อนข้างสวยนะคุณลูกค้าเอาให้ดูก่อนเลยนะครับเผอิญเบาะอีกฝั่งนู้นนะครับ ตอนนี้เราถอดไปทำความสะอาดให้นะคุณลูกค้าไม่ต้องกลัวนะครับเบาะด้านข้างคนขับถอดไปทำความสะอาดให้คุณลูกค้าออกรถกับเราเหมือนได้รถใหม่เลยผมแนะนำคันนี้กำลังมาใหม่รีบมาเลยนะครับไมล์นะครับไมล์น้อยไมล์แสนต้นๆตอนนี้มีคนเริ่มสนใจแล้วนะครับคันนี้นะรีบมาจองนะคุณลูกค้าติดต่อผมนะครับน็อตบริษัทเพชรยนต์รีบหน่อยนะครับคันนี้นะผ่อนได้ก็ผ่อนซื้อสดได้ก็ซื้อนะครับคันนี้คุ้มมากเลยเนาะอ่ามาดูอ่ามาดูประตูห้องผู้โดยสารด้านหลังครับลูกเล่นประตูห้องอ่าผู้โดยสารด้านหลังมีระบบล็อกเด็กมาให้มีลำโพงนะครับตอนนี้มีลำโพงมาให้ที่พักแขนโอเคเป็นดำเงาสวยนะตัดดำด้านนะครับเม็ดอาร์ตเรียงสวย นี่เม็ดอาร์ตเรียงสวยผมแกะให้ดูเลยนะครับเม็ดอาร์ตเรียงสวยมากเลยนะครับ อย่างนี้ทางเราการันตีรถไม่เคยถูกชนด้านข้างแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะเราคัดมาแล้วนะการที่เอารถมาขายได้เราต้องคัดก่อนนะครับเอ่อเบาะนะครับดูเบาะด้านหลังนี่เป็นไงครับสวยๆเลยนะครับ ลายสวยๆมากเลยนะครับ นี่เป็นดำดำตัดขอบแดงนะ ตัดขอบแดงได้ค่อนข้างสวยนะครับ ดีไซน์มาค่อนข้างสวยมากเย็บตะเข็บแดงด้วยนะครับเนาะมาดูล้อหลังนะครับ ดูล้อหลังนี่ครับอัลลอย two-tone โอ้โหแม็กสวยๆนะคันนี้นะยางกู๊ดเยียร์อีกยางปียี่สิบสามนะคุณลูกค้าออกไปขับได้เลย ระบบดิสเบรกหน้าหลังนะคันนี้นะคุณลูกค้าดูครับยังสวยๆเงาๆเลย สวยนะน็อตสี่ล้ออ่าน็อตสี่ตัวนะครับโลโก้ยังไม่ดูครับ ไม่มีรอยขูดรอยเฉี่ยวรอยชนนะคันนี้กำลังฮอตมากคุณลูกค้าแนะนำนะรีบเลยนะครับ รีบมาดูกันอ่ะมาดูท้ายกันหน่อย นี่ครับ ท้ายสวยๆนะหลอดไฟใหญ่ ๆ นะ เก็บของไปต่างจังหวัดแบบจุๆเลยอ่ะมาดูหลอดท้ายหลอดไฟ แอล อี ดี ตัดด้วยเส้นโครเมียมนะหลอดท้ายยิ่งใหญ่ยิ่งช่วยลดการเกิดอุบัติเหตุได้สูงนะผมแนะนำให้ดูรถนะครับให้หลอดท้ายใหญ่ๆอย่างนี้ดีครับดีเนาะ ดูตัวหนังสือยังอยู่นะครับใหม่ๆเงาๆนะครับเหมือนมือหนึ่งเลยเพราะรถคันนี้ไม่น้อยไม่แสนเดียวเองนะครับมีเซ็นเซอร์ให้นะครับมีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้หนึ่งสองจุดนะมีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้มาสองจุดนะครับกระจกนะกระจกหลังครับเดิมๆจากโรงงานเลยมีตัวโลโก้นะครับชัดเจนนะครับตัวนี้คุณลูกค้ามองเห็นอยู่เนาะนี่นะครับ ตัวโลโก้เดิมๆจากโรงงานเลยนะอ่ะเดี๋ยวผมเปิดท้ายคุณลูกค้าดูหน่อยแล้วกัน เนาะที่เปิดนะครับผมอยู่ตรงนี้นะครับที่เปิดอยู่ด้าน ฝั่งคนขับนะครับเดี๋ยวผมเปิดท้ายลูกค้าดูเลยว่าโอ้โหมัน ทำไมมันมีแต่คนอยากได้จังเลยคันนี้นะครับ อ่ะอันนี้ผมเปิดท้ายให้ชมแล้วนะมาดูครับเดิน เป็นไงครับค่อนข้างกว้างใหญ่นะครับเก็บของไปต่างจังหวัดแบบไปได้หลายวันเลยค่อนข้างจุๆเลยนะ ใส่ของได้เยอะๆเลยซื้อรถกับทางผมนะผมแถมอันนี้ให้ไปด้วยเดี๋ยวผมให้ดูเลย นี่ครับ ล้อนะครับเป็นล้อนะครับเป็นล้อสำรองนะครับแล้วชุดแมลงชุดถอดนะครับ มีเครื่องมือไปด้วยนะตัวนี้นะ ไปกับตัวรถด้วยซื้อกับเซลล์น็อตนะครับติดต่อผมครับศูนย์แปดสี่สองห้าสองหกเก้าหนึ่งอย่าลืมนะครับติดต่อกับผมท่านได้ชุดนี้ไปกับตัวรถด้วยนะครับอ่ะมาดูนี่ครับ รถไม่เคยถูกชนท้ายดูง่ายๆดูที่น็อตน็อตเคยถูกขันไหมไม่เคยนะอ่านี่ผมซูมดูใกล้ๆเลยตัวกลมกลมเหมือนเดิมสภาพเดิมอย่างนี้เนาะสภาพเดิมอย่างนี้โอเคใช้ได้นะครับแสดงว่ารถไม่เคยถูกชนท้ายแน่นอนการันตีนะครับมีไฟส่องท้ายป้ายทะเบียนให้ด้วยนะครับไม่ต้องกลัวครับ ไม่มีปัญหาแน่นอนอ่ะ อันนี้เดี๋ยวผมพาชมห้องด้านในของคนขับนะครับอ่ามาดูกัน ลูกเล่นนะครับตัวนี้เนาะมีมาก็คือด้านฝั่งคนขับนะที่วางมือนะครับมีนี่โห ที่เปิดกระจกนะเป็นที่เปิดกระจกนะครับด้านฝั่งคนขับที่ล็อกกระจกนะครับล็อกประตูโอเคที่เปิดประตูเป็นโครเมียมนะที่ใส่แก้วน้ำให้มีลำโพงให้ตัวนี้ตัวนี้นะครับมีลำโพงให้สี่ประตูนะเวลาคุณลูกค้าเปิดเพลงโอ้โหไม่ต้องกลัวครับ สะใจดังแน่นอนท่านใดที่ชอบแบบโอ้โหสายดนตรีนะครับ แนะนำคันนี้เลยนะ โอเคอ่ามาดูครับตัวนี้ ลูกเล่นนะครับนี่กระจกนะครับสามารถพับเก็บได้นะครับเวลาคุณลูกค้าอ่าต้องการพับเก็บกระจกตัวนี้มีมีปรับซ้ายขวานะครับได้ครับเลือกปรับ กระจกซ้ายขวาได้อันนี้ก็เลือกนะครับเลือกเอาจะไปหน้าไปหลังไปซ้ายขวาได้หมดนะครับมีระบบป้องกันลื่นไถลด้วยมี boost start มาให้ด้วยนะครับตัวนี้ภายในครับแต่งค่อนข้างสวยนะนี่ครับ ดีไซน์สีแดงนะ เห็นไหมครับเส้นแดงตัดออกมาสวยนะครับคันนี้ สวยนะผมยังชอบเลยมันออกมากับเบาะด้วยเห็นไหมครับอันนี้เนาะ ดีไซน์มาค่อนข้างสวยอ่ะผมชอบดีใช้ได้เลยครับอ่ะมาดู พวงมาลัยอ่ะฝั่งนี้เนาะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับพวงมาลัยไฟฟ้าตัวนี้นะครับอ่ะผมให้ดูเลย พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับลูกค้า พวงมาลัยของเรานะครับเชื่อมต่อกับทาง วิทยุด้วยตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตถอยดูพวงมาลัยปรับได้นะครับตัวนี้ปรับซ้ายขวาหน้าหลังดึงออกมาหน้าได้นะครับได้หมดเลยอ่ะเดี๋ยวผมสตาร์ทรถให้ดูนะครับตัวนี้กุญแจ กุญแจนะครับไม่ต้องไขนะนี่เป็นระบบ push start นะคุณลูกค้าอ่ะเดี๋ยวผมจะสตาร์ทคุณลูกค้าดูเลยนะ ครับ ขออนุญาตนะครับ อ่า โอเค นะครับ ยังไงครับ โอเคอันนี้ผมเปิดมา แรงแอร์ เอาเรื่องครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเบาแรงแอร์หน่อยนะครับลมแอร์แรงเอาเรื่อง
ได้คุณสายค่ะโทรไปเลยค่ะหมายเลขศูนย์สอง
อันนี้เปิดมาปุ๊บวิทยุติดเลยผมขออนุญาตปิดก่อนนะครับตัวนี้นะ
สองศูนย์หนึ่งสี่สามสองสี่
โอเคอันนี้ผมปิดแล้วเนาะ อ่ะตัวนี้นะครับ ตัวพวงมาลัยนะครับเชื่อมต่อกับทางวิทยุนะครับ เชื่อมต่อด้วยนะมีระบบเปิดเสียงลดเสียงแล้วก็เปลี่ยนขึ้นช่องนะฝั่งนี้ได้นะครับคุณลูกค้าอ่าให้ดูกันเนาะ ตัวนี้ จอนะครับเป็นจออ่าแบบอ่าจอสัมผัสนะครับตัวนี้จอสัมผัสนะคุณลูกค้าสามารถกดได้นะครับเห็นไหมครับนี่ให้ดูเลยขนาดจอเจ็ดนิ้วนะตัวนี้ ขนาดจอเจ็ดนิ้วนะอ่ะเก้านิ้วสิครับคุณลูกค้าอันนี้ขนาดจอเก้านิ้วนะโอเคโดยรวมใช้ได้นะจอใหญ่นะครับช่องแอร์มีหนึ่ง สอง สาม สี่มีสี่ช่องนะครับมีตัวนี้ตัวฟอกอากาศนะครับตัวนี้เข้ามาด้วยหนึ่งนะครับสอง สองจุดเลยแอร์นะครับแอร์คุณลูกค้าเป็นแอร์แบบ manual นะคุณลูกค้าแอร์เป็น manual นะไม่ทราบว่าคุณลูกค้ามองเห็นหรือเปล่าอยู่ผมเปิดไฟดูอ่านี่นะครับ แอร์เป็น manual นะคุณลูกค้านี่ แล้วก็คุณลูกค้าสามารถปรับได้เลยนะครับปรับได้เลยเนาะเดี๋ยวผมให้ดูแล้วกันตัวนี้วิลูกเล่นง่ายๆมากเลยครับหมุนเอากดเลือกโหมดนะครับเลือกไปที่พัดลมแล้วก็หมุนเอาครับพัดลมแอร์ได้ถึงหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดระดับเลยนะครับคุณลูกค้าอ่ะอุณหภูมิอยู่ด้านบนนะผมเลือกกดปุ๊บเบาได้ครับเห็นไหมหมุนเอานะครับตัวนี้เลือกโหมดได้นะครับจะลงไปที่ ตัวหรือขาหรือยังไงนี่สามารถเลือกได้นะอันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเบาแอร์แล้วกันเนาะเพราะว่ามันจะไปแย่งเสียงกับตอนพูดนะครับเลือกเป็นปรับ auto ได้นะครับระบบไหลเวียนอากาศในรถนะครับเอปิดได้นะครับพัดลมเนาะโอเคเกียร์มาดูเกียร์กันหน่อยเกียร์นะครับเป็นเกียร์เรืองแสงเกียร์ออโต้นะครับตัวนี้ครับเลือกได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับห้าเกียร์นะครับขับรถในที่มืดมีอ่าเรืองแสงไม่ต้องกลัวนะแบบตัวนี้ก็แบบขั้นบันไดช่วยป้องกันไม่ให้เด็กนะครับเล่นเกียร์ได้นะโอ้โหออกแบบค่อนข้างปลอดภัยนะครับเบรกมือมีหนังมาให้ใช้ได้นะครับดีไซน์วางค่อนข้างสวยที่วางแขนฝั่งนี้เนาะมีช่องเก็บของมาให้เพิ่มด้วยใช้ได้มีที่ใส่แก้วน้ำด้านหลังอีกให้มาเยอะๆจุๆเลยคันนี้เนาะใช้ได้ครับมีช่องใส่เอกสารให้มาอีกฝั่งนี้นะครับตัวรถเรามีเล่มนะคุณลูกค้ารถเรามีเล่มแท้นะครับคุณลูกค้า ทางเรายืนยันนะครับว่ารถของเรานะครับมือสองแท้แน่นอน อ่าเรารับมาจากคุณลูกค้าเราประมูลมาเสร็จปุ๊บแล้วก็ อ่าคุณลูกค้าก็ได้รับรถจากเราเลยของเราเป็นเพียงแค่ผู้จำหน่ายนะครับด้านบนที่กันแดดนะครับมีนี่ครับที่ส่องอ่าที่ใส่เสียบเอกสารนะได้อ่าที่กันแดดมีกระจกมาให้ด้วยนะหลอดไฟโอเคติดนะครับผมขออนุญาตปิดนะอ่าที่ฝั่งนี้ก็มีกระจกมาให้ด้วยที่ยึดแขน ที่จับเยอะนะ มีหนึ่งสอง สาม สี่จุดด้านฝั่งคนขับก็มีมาให้มาด้วย โอ้โห ให้มาเยอะๆเลยเนาะให้ค่อนข้างเยอะเลย ตอนนี้ผมสตาร์ทเครื่องอยู่นะ เดี๋ยวผมพาชมตัวเครื่องหน่อย อันนี้ผมพาชมเครื่องนะครับ ผมเปิดฝากระโปรงหน้าให้คุณลูกค้าดูนะอ่ะไปดูตัวเครื่องกัน นะ ว่าเครื่องมีอาการกระตุกไหม เครื่องมีอาการ ยังไงเครื่อง กระตุกไหมสะดุดไหมเนาะอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูเลย โอ้โห นี่นะครับ อ่าเป็นไงครับ เครื่องยังใหม่ๆเอี่ยมๆนะครับ เครื่องยังใหม่ๆเอี่ยมๆอยู่เลย ไม่มีคราบน้ำมันไม่มีคราบสนิมเนาะผมให้คุณลูกค้าดูเลย นะครับ ทางเรานะคัดรถก่อนนะครับ ก่อนจะมานำจำหน่ายนะครับคุณลูกค้า เราคัดรถ สี่ถึงห้า ดาวเท่านั้นนะครับหนึ่ง สาม ดาวไม่รับนะคุณลูกค้ารถจมน้ำไม่รับรถที่เคยถูกชนหนักเราไม่รับนะครับ หรือรถถูกชนแล้ว เราก็จะไม่รับด้วยนะคุณลูกค้าไอ้พวกเฉี่ยวพวกอะไรนี้อาจจะมีบ้างนะคุณลูกค้า แต่เราเก็บสีเก็บอะไรให้คุณลูกค้านะครับ ก่อนนะเพราะคุณลูกค้าจะได้ออกรถกับเรา เหมือนรถมือหนึ่งเลย ไม่ใช่แบบว่าอ่าเราไปรถชนหนักแล้วเอามาทำแบบนี้เราไม่รับนะครับ ผมเนาะ แบตเตอรี่เราเปลี่ยนใหม่ให้นะคุณลูกค้าซื้อกับทางเซลล์น็อตนะซื้อกับผมนะครับ เปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ถ่ายถ่ายน้ำมันเครื่องให้ตัวกรองนะครับ เราเปลี่ยนให้หมดเลย ระบบช่วงล่างเฟืองท้ายระบบไฟเราเช็คให้ก่อนนะครับคุณลูกค้า ตัวรถดูครับมีมอกชัดเจนตัวเลขนะรถไม่เคยถูกชนหน้าดูครับตัวน็อตนะน็อตเดิมๆเลยสีเดิมเลยคุณลูกค้าดูครับคานนะตัวคานรถก็สีเดิมนะคุณลูกค้านะ นี่ครับผมไล่ดูดูกระโปรงฝากระโปรงหน้าเป็นไงครับเดิมๆเลยนะครับ ตัวรูกลมตัวนี้เป็นตัวพิสูจน์ว่ารถเคยถูกชนไหมนะครับ ถ้ารถกระดูกชนตัวนี้จะเสียหายนะครับจะยุบนะ ตัวนี้ก็จะต้องถูกเปลี่ยนด้วยตัวกระเปนะ อันนี้ยังเดิมๆเลยนะครับเดิมๆเลยนะครับสภาพเดิมเป็นไงครับ โดยรวมนะ รถของเรานะครับแทบจะไม่เคยจะไม่มีปัญหาเลย เพราะว่า เราคัดก่อนนะครับ ก่อนมานำจำหน่ายถ้ารับรถมาสมสี่สมแปดรับรถไม่ดีนะครับ ขายไม่ออกเราบริษัทเราก็ขาดทุนนะครับคุณลูกค้าเนาะถ้าในต้องการตัวนี้นะครับ ตัวไฮนะครับ ผมแนะนำเลยติดต่อผมนะครับน็อต น็อตบริษัทเพชรยนต์นะผมทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่างแล้วคุณลูกค้าอย่าลืมนะครับคุณลูกค้าติดต่อผมน็อตบริษัทเพชรยนต์หรือทักไลน์มาก็ได้ครับศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า เก้า ห้า ห้านะครับเบอร์ผมนะครับเบอร์อ่า ไอ ดี ไลน์นะครับส่วนเบอร์มือถือ ศูนย์ แปด สี่ สอง ห้า สอง สอง หก เก้า หนึ่งอย่าลืมนะครับคุณลูกค้านะครับตัวนี้เนาะเป็น Vios หนึ่งจุดห้า High ปี สิบเก้า นะครับราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนนะครับ หกพันแปดร้อย นะครับคุณลูกค้าถ้าลูกค้าอยากจะผ่อนถูกกว่านี้วางดาวครับลองวางดาวสัก สามสี่ หมื่นนะครับคุณลูกค้าก็จะผ่อนถูกกว่านี้ หรือถ้าไม่สะดวกไม่สะดวกวางดาวก็ผ่อนตามนี้ได้เลยนะคุณลูกค้านะครับขอแค่รายได้ท่านหมื่นสามขึ้นอายุงานหนึ่งปีขึ้นไปที่มารายได้ชัดเจนนะครับหรือท่านจะประกอบอาชีพอะไรก็ได้แล้วแต่นะครับก็อาจจะเป็นชาวนาชาวไร่ชาวสวนมีที่ดินชัดเจนก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับหรือจะทำธุรกิจส่วนตัวมี step รายได้นะครับเอา statement มายื่นกับผมใช้ได้เหมือนกันเนาะหรือ ท่านมีเพื่อนอยากจะแนะนำก็แนะนำได้นะครับคันนี้เลยเนาะอย่าลืมครับติดต่อผมน็อตบริษัทเพชรยนต์นะครับ ขึ้นชื่อรถ สี่ถึงห้า ดาวรถมือสองที่นี่ครับเพชรยนต์เราเปิดมากว่า ยี่สิบสาม ปีเต็มเพชรยนต์มีบุรีสวัสดีครับ